เราไม่เพียงชื่นชมความสวยงามของศิลปะ แต่จะพาคุณไปฟังเรื่องราวชีวิต ผ่านมุมมองของศิลปะรอบตัวคุณ ถ้วยชามที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ นอกจากจะใช้เป็นภาชนะในการใส่อาหารแล้ว ถ้าลองสังเกตกันให้ดีๆ ลวดลายและรูปทรงของถ้วยชามเหล่านั้นเนี่ยยังเป็นตัวบ่งบอกถึงความเป็นมาของตัวมันเอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนอีกด้วยค่ะ วันนี้มาติดตามเรื่องราวของศิลปะบนถ้วยชาม กับศิลปะบนชามตราไก่ค่ะ
ก็คือถ้วยกระเบื้อง
เปิ้นฮ้องว่าถ้วยกาไก่
ไม่แน่ใจว่าแถวภาคอีสานหรือเปล่า
มาจาก เหมือนมันเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดหนึ่งอะครับแต่ผมจำไม่ได้จังหวัดอะไร
ภาคเหนือเนี่ยแหละเดี๋ยวกันนะ
จังหวัดลำปาง
มันถึงเป็นลายไก่
เพราะว่า
สัตว์พื้นบ้านเขาหรือเปล่าคะ
เจ้าของเดิมมันอาจจะ เลี้ยงไก่เยอะอ่ะ <laughs> เลยมีส่วนเกี่ยว
อันนี้ก็บ่แน่ใจนะว่าเราเป็นคนเจียงใหม่บ่ใช่คนลำปาง
ทำไมอ่ะ
ชามตราไก่มีต้นกำเนิดในประเทศจีนเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว ผู้เริ่มต้นทำชามเป็นชาวจีนแคระมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งเดิมเป็นชามธรรมดาไม่มีลวดลาย เมื่อผลิตเสร็จได้ถูกส่งมาเขียนลายเผาสีที่แต้จิ๋ว กลายมาเป็นชามตราไก่สำเร็จรูปและส่งออกจำหน่าย ชามตราไก่ได้เริ่มเข้ามาในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2480 โดยชาวจีนที่ทำชามได้ย้ายถิ่นมาตั้งบ้านเรือนที่กรุงเทพมหานคร จนเมื่อราวปีพ.ศ. 2500 ชาวจีนที่ทำโรงงานและเตาเผาชามตราไก่ได้ย้ายมาตั้งโรงงานที่จังหวัดลำปาง เพราะลำปางมีดินขาวที่เหมาะแก่การผลิตชามตราไก่มากที่สุด การผลิตชามตราไก่ได้เริ่มต้นขึ้นโดยชาวไทปู 4 คน พวกเขาร่วมกันก่อตั้งโรงงาน แต่ระยะหลังเริ่มหันไปผลิตชามญี่ปุ่นทำให้ลำปางกลายเป็นจังหวัดเดียวที่ยังคงผลิตชามตราไก่อย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของชามตราไก่ก็คือลวดลายไก่บนตัวมันนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นศิลปะที่สะท้อนเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพ การย้ายถิ่นฐาน หรือการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เราจะไปพบกับต้นกำเนิดชามตราไก่เจ้าแรกของประเทศไทย ติดตามไปพร้อม ๆ กันค่ะ ฉีกกฎของการชมนิทรรศการ TCDC เชียงใหม่จับมือกับ Japan Foundation กรุงเทพมหานคร และสถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ จัดนิทรรศการออนไลน์ ศิลปะหัตถกรรมอันงดงามแห่งโทโฮคุ เปิดโอกาสให้คุณได้สัมผัสถึงความสวยงามของมรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคโทโฮคุประเทศญี่ปุ่น พบกับ 70 ผลงานศิลปะหัตถกรรม อันประกอบไปด้วยเครื่องเคลือบดินเผา เครื่องเขิน งานปัก สิ่งทอ เครื่องจักสาน งานดัดไม้ เครื่องโลหะ และภาพเขียนสีที่รังสรรค์โดยเทคนิคขั้นสูงแบบดั้งเดิม จาก 4 ศิลปินผู้เลื่องชื่อชาวญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นชิโกะ มุนาคาตะ เคซุเกะ เซริสวะ โชจิ ฮามาดะ และคันจิโร่ คาวาอิ ผลงานต่างๆที่จัดแสดงล้วนเป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของญี่ปุ่นในอดีต สามารถบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต และภูมิปัญญาจากการใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ นอกจากนี้งานนิทรรศการยังจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิของญี่ปุ่น ซึ่งได้สร้างความเสียหายให้กับวัฒนธรรมและศิลปะหัตถกรรมเป็นอย่างมาก สามารถเข้าชมนิทรรศการออนไลน์นี้ได้ทางเว็บไซต์ www.tcdc.or.th ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2559 ได้เวลามาหาคำตอบเรื่องลวดลายบนชามตราไก่กันแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีจังหวัดลำปางค่ะ
ก็พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีส่วนสำคัญอยู่ประมาณ 3 ส่วนใหญ่ ๆ นะคะค่ะ
ค่ะ
ส่วนแรกนี่ก็คือจะเป็นส่วนของประวัตินะคะ ผู้ที่เริ่มต้นทำชามตาไก่หรือว่าค้นพบแร่ดินขาวนะคะ คนแรกของจังหวัดลำปางนะคะอาปาอี้นะคะซิมอยู่แซ่ฉินนะคะ
อ๋องั้นแสดงว่าจุดเริ่มต้นมาจากอาปาอี้เลย
ใช่ค่ะท่านเป็นคนจีนแคะค่ะ เกิดที่ตำบลไทปูอำเภอกอปีมณฑลกวางตุ้งตอนใต้ของประเทศจีนนะคะ ท่านอาปาอี้นี่ท่านก็ได้อพยพนะคะ จากสงครามโลกครั้งที่2นะคะ มาอยู่กับพี่ชายที่ประเทศเวียดนามนะคะ ต่อจากนั้นก็มาที่ประเทศไทยของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เดินทางมาที่จังหวัดลำปาง แล้วก็มาสร้างรกรากแล้วก็ทำชามไก่ที่จังหวัดลำปางของเรานะคะ
แสดงว่าที่เราเห็นชามตราไก่ที่อยู่ที่ลำปางเนี่ยจริงๆผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยก็เป็นชาวจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นชาวจีนแคะซะส่วนใหญ่ค่ะ ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเดินทางของชามไก่ในเอเชียนะคะเมื่อก่อนนะคะก็ถ้าสมมุติว่าคนจีนนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะคะก็จะมีการนำชามไก่ติดตัวไปด้วยนะคะรวมถึงการเดินทางมาที่ประเทศไทยของเราด้วยตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อเราจะเห็นว่าจากจีนนี้ไปทั้งเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงโอจนมาถึงไทย
ใช่ ใช่ค่ะการเดินทางสมัยเมื่อก่อนก็จะมีการเดินทางผ่านเรือสำเภาตรงนี้
中国人之所以流到泰国的原因，就是有从古到现在有不同的，比如说我们在以前中国经济特别好的时候，比如说明朝，明朝的时候我们有皇帝，然后就派那个郑和、郑成功，然后7次下西洋，来形成这个海上的丝绸之路。那这是经济好的时候，可是我们中国也有动乱的时候，就是有战争的时候。那这个时候我们就会有一个情况，就是说很多人他可能会觉得，在北京啊，在南京这些重要的中国城市很乱，他想过平安静的生活，不想死，那他就会跑到东南亚这些国家来。
งั้นแสดงว่าชามตราไก่ที่เราเห็นที่ลำปางเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ลำปาง
ใช่ค่ะ
ที่คนจีนพาวัฒนธรรมของเขาเดินทางไปก็จะมีชามตราไก่เหมือนกันหมดเลย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงมีหมดแต่ว่า มันแล้วแต่ว่าคนจีนคนนั้นที่เดินทางมาที่ไปที่นั้นๆเนี่ยจะเผยแผ่หรือว่าวาดชามตาไก่แตกต่างกันอย่างไรออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นอยากจะรู้แล้วค่ะพี่ว่าไอชามตราไก่รุ่นแรกกับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ได้เดี๋ยวพี่พาไปชมเลยนะคะ
ค่ะ โอ้
ค่ะทางนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นชามไก่โบราณนะคะ
ค่ะ รุ่นแรกของประเทศไทย
ใช่ค่ะด้านล่างสุดตรงนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
เก่าแก่ที่สุดนะคะโดยเฉพาะใบนี้เลยนะคะ
ค่ะใบนี้นะคะ
ค่ะใบนี้จะเก่าแก่ที่สุดนะคะส่วนชั้นที่2เป็นต้นมานะคะเราจะเรียกว่าสีบนเคลือบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะมีการเผา2รอบนะคะด้านล่างสุดจะเผาแค่รอบเดียวนะคะ
อืม
ค่ะชามไก่โบราณนะคะจะมีลักษณะพิเศษหรือว่าแตกต่างจากชามไก่แบบปัจจุบันก็คือว่าจะมีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ
ค่ะ แปดเหลี่ยมเหรอคะ
ใช่ก็คือเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนะคะมีการขึ้นรูปด้วยมือนะคะเราไม่มีเครื่องจักรนะคะในการขึ้นรูปทำให้สินค้าออกมาจะเป็นลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมแล้วเวลาเราเผามันจะได้ไม่เบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะเราจะต้องมีการปั้นเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2500 คือยุคที่กิจการโรงงานชามตราไก่เจริญรุ่งเรืองและได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะเป็นสมัยของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งมีนโยบายนิยมไทยใช้ของไทย ด้วยคำขวัญไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ทำให้ชามจากต่างประเทศถูกสั่งห้ามนำมาขาย ชามตราไก่ที่ลำปางจึงขายดีมากๆ นอกจากนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามยังเป็นนายกที่เกิดในปีไก่จนมีฉายาเรียกว่าจอมพลตราไก่ เพราะท่านมักจะใช้รูปไก่ตัวผู้เป็นสัญลักษณ์ประจำตัว เช่น ตราประจำพรรคเสรีมนังคศิลาอันเป็นพรรครัฐบาล แต่หลังจากหมดยุครัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามแล้ว ก็มีการเปิดประเทศอีกครั้ง ทำให้เซรามิกจากต่างประเทศเริ่มเข้ามาตีตลาด ประกอบกับกิจการโรงงานชามตราไก่แข่งขันกันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้กิจการเริ่มซบเซา จนกระทั่งชามตราไก่ตกยุคและหายไปจากสังคมไทยในช่วงปีพ.ศ. 2507
แล้วนอกจากเรื่องที่ว่าเรามีการ เผาสองรอบใช่ไหมคะแล้วก็มีรูปทรงที่เปลี่ยนไปเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เรื่องของลายไก่มันจะมีความแตกต่างจากรุ่นแรกมาถึงรุ่นนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ละรุ่นนี้มันต่างกันยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ คือมันจะต้องแล้วพี่บอกตามตรงว่ามันต้องแล้วแต่คนวาดด้วยอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าของพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือว่าตัวไก่นะคะจะยังเป็นสีส้มแล้วก็หางไก่เนี่ยยังเป็นสีดำเหมือนเดิมแต่บางโรงงานเนี่ยก็คือเขาจะเปลี่ยนสีไก่กันแล้วแต่ของเราเนี่ยก็คือยังคง
ค่ะ
ทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสียังเหมือนเดิม
ค่ะคือเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย
ใช่
หางมันก็ยังคงเป็นสีดำอยู่
ใช่
ก็ยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้วตัว
ค่ะค่ะ
ต้นไม้ดอกไม้นี่มันคือดอกอะไรอะคะพี่
อ๋อก็คือองค์ประกอบของชามไก่นะคะก็จะมีสำคัญอยู่องค์ประกอบแรกก็คือจะเป็นตัวไก่นะคะตัวไก่ตัวนี้ก็จะ
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายนะคะที่มีความหมายว่าขยันทำมาหากินนะคะ เราก็จึงได้สร้างเป็นตัวไก่ขึ้นมา
เลยเป็นความหมายว่าทำไมมันถึงเป็นลายหมีลายช้างอย่างอื่นไม่ได้ต้องเป็นไก่เพราะเป็นตัวแทนความขยันของผู้ชายค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คนจีนเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ถือว่าไก่เนี่ยเป็นสัตว์ที่เปรียบเทียบกับคล้ายๆกับมังกรได้เลย
มังกร
ใช่นะคะเพราะว่ามีความขยันนะคะแล้วก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสิริมงคลด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นสิริมงคลด้วย
我认为，如果在中国，那龙一般是它的爪子啊，可能是取自于鸡，因为它的那个爪，因为龙有从不同动物身上取了一个最好的部分，然后呢，因为它的爪子是最像鸡的那个部分，我们中国有一些成语是关于鸡的，那比如说有一个成语大家最熟悉的叫闻鸡起舞。就是说，以前古代有一个人，他去学习，然后呢，有一天他突然就醒了，哎，做梦的时候就梦到这只有一个公鸡，好像在他耳边打鸣，然后呢，打鸣之后，他就突然一下醒了，然后起来的时候发现天刚刚亮，然后他就起来开始刻苦的学习，然后最后他就取得了那个高官，然后我们就觉得那这个寓意就是表示，当你听到鸡叫的时候，你就要起来工作，就表示你很勤奋。
องค์ประกอบอันที่2นะคะก็จะเป็นดอกโบตัน
สีชมพูตรงนี้คือดอกโบตัน
ใช่ใช่ชมพูอมม่วงตรงนี้เลยนะคะ
还有一个就是因为公鸡很漂亮，然后我们会把它画在那个图片上，然后和牡丹花在一起。那公鸡，我们用一个含义，就是说公鸡叫，我们叫公鸣，那鸣就是鸣叫的意思。那牡丹花就是表示富贵，来表示说希望家里的有人能升官发财啊，然后也享尽各种好事情。
ต่อจากนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยก็จะหมายถึงสร้างเครือข่ายนะคะหรือว่าการมีลูกมีหลานนะคะการแพร่ขยายพันธุ์ออกไปนะคะแล้วก็จะเป็นต้นหญ้านะคะต้นหญ้าก็คือไม่มีวันตายนะคะก็ทำให้เป็นองค์ประกอบของชามไก่ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้วยชามเซรามิกนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนร้านอาหาร หรือแม้แต่การนำไปเป็นของฝากนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูวิธีการเลือกซื้อนะครับรวมถึงวิธีการดูแลรักษาเซรามิกไปพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับอาจจะเลือกซื้อเซรามิกนะครับโดยดูจากลักษณะภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายสีสันนะครับหรือแม้แต่ตำหนิของเซรามิกนะครับแต่จริงๆแล้วทุกคนทราบไหมครับว่าการที่เรามองลึกเข้าไปจนถึงเนื้อของผลิตภัณฑ์เนื้อของเซรามิกนั้นนะครับเป็นตัวที่สามารถบ่งบอกได้ถึงคุณภาพของสินค้าครับ และสำหรับเคล็ดลับในการสังเกตเนื้อของถ้วยชามเซรามิกนะครับสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับจากขอบด้านล่างของถ้วยเซรามิกนะครับก็จะเป็นส่วนที่สัมผัสกับพื้น เป็นส่วนที่ผู้ผลิตเองนะครับไม่สามารถที่จะไปเคลือบใต้เตาได้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เซรามิกเองนะครับมีฐานที่ไม่ลื่นนะครับแล้วก็เป็นตัวบ่งบอกได้ถึงคุณภาพของเซรามิกครับ สำหรับเซรามิกที่ดีนะครับก็จะมีเนื้อที่เนียนนะครับแล้วก็ไม่หยาบแล้วก็มีความโปร่งแสงสูงนะครับเมื่อมีแสงเข้ามากระทบแล้วจะเห็นเงาสะท้อนที่ชัดเจนนะครับก็จะเป็นส่วนที่สามารถบ่งบอกได้ถึงคุณภาพของเซรามิกแล้วก็ความแข็งแรงและทนทานนั่นเองครับ
ส่วนถ้วยชามเซรามิกที่เคลือบสีพื้นเป็นสีสันต่างๆนะครับไม่ควรใช้ใยเหล็กหรือว่าใยสังเคราะห์ขัดถูแรงๆนะครับเนื่องจากว่าอาจทำให้ผิวเคลือบและลวดลายที่ตกแต่งไว้เสียหายได้นะครับโดยเฉพาะการตกแต่งลวดลายโดยการวาดลงบนผิวเคลือบควรใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็เช็ดเบาๆเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วละครับ
นอกจากนี้นะครับเมื่อเราใช้งานเซรามิกเป็นเวลานานๆนะครับมักเกิดการแตกลายงานบนพื้นผิวนะครับซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการที่เผาไม่สุกดีนะครับมีรูพุนนะครับรวมถึงการดูดซึมน้ำที่สูงนะครับเนื้อของเซรามิกจึงจะดูดน้ำเข้าไปในรูที่พุนแล้วก็ทำการขยายตัวนั่นเองนะครับดังนั้นเราจึงควรที่จะเก็บรักษาเซรามิกไว้นะครับในพื้นที่ที่แห้งโปร่งและก็มีอากาศที่ถ่ายเทสะดวกนั่นเองครับ
นอกจากถ้วยตราไก่ที่เราเห็นกันจนชินตาแล้ว ถ้วยของชาวจีนยังมีลวดลายศิลปะอีกมากมายซึ่งพบเห็นได้ในประเทศไทยลวดลายที่อยู่บนเครื่องถ้วยจีนลายครามนั้นมีความหมายแฝงอยู่เพราะคนจีนสมัยก่อนมีความเชื่อเรื่องของความเป็นมงคลกับชีวิต การวาดลวดลายเหล่านี้ลงบนถ้วยชามเพราะเชื่อว่าชีวิตจะได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา แล้วแต่ละลวดลายนั้นมีความหมายว่าอะไรบ้าง ถ้วยลายมังกรที่พบเห็นกันจนชินตาคุณผู้ชมคิดว่าหมายถึงอะไรครับระหว่างความเป็นอมตะหรือพลัง แล้วลายดอกเบญจมาศล่ะครับคุณผู้ชมคิดว่าหมายถึงอะไรระหว่างความมั่งคั่งหรือความมีอายุยืนยาว ลายมังกรคนจีนถือว่ามังกรเป็นเจ้าแห่งท้องฟ้าและท้องทะเลเป็นเทพแห่งพลังเทพแห่งความดีและเทพแห่งชีวิต การตกแต่งลวดลายมังกรบนถ้วยในสมัยราชวงศ์ชิงนั้น มังกรห้าเล็บถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิและมักปรากฏให้เห็นบนภาชนะของทางราชการ หรือเรียกกันได้ว่าเป็นลวดลายบนถ้วยชามที่ทำขึ้นเพื่อใช้ในราชสำนักของจักรพรรดิเท่านั้น ส่วนลายดอกเบญจมาศเป็นหนึ่งในเครื่องหมายภาพที่แทนความเป็นตัวลกซึ่งหมายถึงความมั่งคั่งอุดมไปด้วยสมบัติและบริวาร ซึ่งลายตัวลกนี้เป็นหนึ่งในชุดลวดลายที่เรียกว่าฮกลกซิ่ว ถือเป็นลวดลายที่มีความหมายเป็นมงคลและยังมีสัญลักษณ์แทนตัวฮกลกซิ่วนี้อีกมากมายทั้งที่เป็นภาพและตัวอักษรจีน
ชามตราไก่นั้นสมัยก่อนใช้สื่อถึงฐานันดรและชนชั้นของผู้ใช้ด้วย โดยมีตั้งแต่ขนาดปากกว้าง 5 นิ้ว ไปจนถึงขนาด 8 นิ้ว ถ้าเป็นชามขนาด 5-6 นิ้ว ในอดีตใช้สอยภายในบ้าน ส่วนขนาด 7-8 นิ้วนั้นเป็นชามสำหรับจับกังหรือกรรมกรที่ต้องใช้แรงงานทำงานหนัก เพราะต้องกินอาหารจำนวนมากนั่นเอง
แล้วอันนี้คือรุ่นแบบพัฒนามาแล้วแล้วของรุ่นปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันไหมคะพี่
ค่ะจะแตกต่างกันที่การขึ้นรูปนะคะก็
เดี๋ยวเราลองดู
ใช่เดี๋ยวยังไงพี่จะพาไปชมนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น
อ๋อนี่ค่ะ
แบบปัจจุบันนะคะก็
ลองเทียบกันดู
ใช่
เราจะเห็นว่ามีดอกโบตั๋นเหมือนกันสีชมพ่
ใช
ู
ใช่แต่ตัวไก่อาจจะผอมมานิดนึง
ต้นกล้วย จะเห็นไก่มันมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วตัวสีล่ะคะพี่ตัวสีที่ใช้ในการวาด ปัจจุบันกับเมื่อก่อนเนี่ยกับรุ่นแรกเลยเนี่ยมันต่างกันไหมคะ
ค่ะ ต่างกันค่ะเพราะว่าสีที่เรานำมาใช้ปัจจุบันเนี่ยเราใช้สีที่มาจากประเทศเยอรมันนะคะแล้วก็ผ่านการทดสอบแล้วสามารถเข้าเครื่องไมโครเวฟหรือว่าเครื่องล้างจานได้ปลอดภัย
อ๋อมีความพัฒนาขึ้นมา
ใช่แต่ในสมัยเมื่อก่อนนี่อาจจะยังไม่มีระบบ ISO หรือว่าอะไรที่เหมือนปัจจุบันนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วตัวชามตราไก่นี่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนสมัยก่อนมาตั้งนานแล้วไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่เราเป็นแหล่งที่มาที่เราต้องวาดชามไก่บนตัวสินค้าเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนจีนนะคะเขามีอาชีพการทำเกษตรกรรมหรือว่าปลูกผักขายเขาก็ทำ หน้าที่พวกนี้นะคะลองมาวาดในเรื่องราวในชีวิตประจำวันลงบนตัวสินค้านะคะทำให้เป็นชามตาไก่มาทำให้มาพ้องกับประวัติของลำปางด้วยนะคะ
ก็คือพอเป็นอาชีพเกษตรกรรมแล้วเนี่ยเรื่องของไก่ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆมันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยมาวาดเพื่อความมงคลด้วยเพิ่มความห่มายเข้าไปในถ้วยชาม
ใช ค่ะ
เพียงลวดลายของไก่ตัวเดียวก็สามารถสะท้อนเรื่องราวของชีวิตสังคมและการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยได้เพราะศิลปะไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเราค่ะมาติดตามเรื่องราวของชีวิตผ่านมุมมองของศิลปะใกล้ตัวกับ Living Art ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ
เมื่อชีวิตของคนจากหลากหลายอาชีพต่างสัมพันธ์กับเมือง และพวกเขาได้สร้างแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนเมืองตามแบบฉบับของตนเอง ติดตามภาพที่เล่าชีวิตได้ใน Life Focus ตอน เมือง คน ดนตรี อีกสักครู่ครับ